มาดูวิธีเปลี่ยนหัวเครื่องตัดหญ้าจาก 2 จังหวะมาเป็น 4 จังหวะนะครับ ว่าจะสามารถเปลี่ยนได้ไหม ไปดูกันเลย ถอดน็อต6 เหลี่ยมออกก่อนนะครับ มันจะมี 4 ตัว เครื่องใหม่ที่
เราต้องเช็คน้ำมันเครื่องก่อนครับ
สั่งมาต้องเติมน้ำมันเครื่องก่อนนะครับ
ต้องเติมน้ำมันเครื่องมาต้องเติมน้ำมันเครื่องก่อน
วิธีเติมน้ำมันเครื่องต้องตั้งเครื่องให้ตรงแล้วให้ น้ำมันอยู่ระดับเกลียวข้างในนะครับ น็อตก็จะเป็นน็อตตัวเดิมนะครับ 4 ตัว ถอดฝาดูว่าเขาแถมหัวเทียนมาด้วยไหมครับ เครื่องใหม่ เสร็จแล้วก็เติมน้ำมันเลยครับผม กดแจ็คก่อนเพื่อให้น้ำมันเข้า คาบูครับ ว้าว ตัดข้างนอกนิดนึงครับ
โอ้เจ๋ว
ชื่อไม่บ่
เปลี่ยนเปลี่ยนหัวใหม่
เครื่องไม่บ่ เอายาว4 จังหวะ
นี่ดับที่นี่ดับ อ๋อ